คนมายื่นกับผมเนี่ยวันก่อนเนี่ยก็มีเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเรื่องของ ระบบคอมพิวเตอร์ นะครับซึ่งเป็นวงเงินที่สูงกว่าปกติพันล้านครับพันล้านครับ เป็นหมื่นนะไม่เป็นพันงบประมาณที่กำลังเข้าสภา
จะยื่นแล้วก็ไปดูที่กระทรวงศึกษาธิการที่บอกว่ามีข้อร้องเรียนเนี่ยตอนนี้งบเนี่ยใช้เยอะมากนะมีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็คือว่าหลักๆที่ฟังจากท่านประเสริฐพูดเนี่ยเป็นระดับหมื่นล้านเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือเราไปดูแล้วเป็นโครงการจัดหาอุปกรณ์การเรียน
ครับ นะ ครับ มีโครงการ แท็บเล็ต
นะฮะแท็บเล็ตไปเช่านะฮะ
อ่า เช่าไม่ได้ซื้อ
เช่าสองหมื่นล้านครับ <laughs> นะฮะ
ซื้อไม่ดีกว่าเหรอ
<laughs> เนี่ยฮะใช้งบ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสอง ล้านบาท
อืม
ไปซื้อแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กโครมบุ๊กเนี่ย
ครับ
ไปไปเช่านะครับ
ครับ
ให้นักเรียน เป็นเงินถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็ให้ครูด้วยนะครับอีกหนึ่งพันหกร้อย
ครับ อืม
ล้าน
อืม
แล้วก็ยังมีซอฟต์แวร์สำเร็จรูป หนึ่งพันสามร้อย ล้าน
ครับ
มีไปเช่าคลาวด์ด้วยฮะ
ครับ
สองพันแปดร้อย ล้านอันนี้เขาบอกว่าเอ๊ะเห็นว่ารัฐบาลจะทำคลาวด์กลางอยู่แล้ว
อืม มี National Cloud ก็คือให้
ครับ
เอ็น ที เป็นเจ้าภาพ
ครับ
ทำไมไปเช่าคลาวด์และ
อืม
ก็ไปนายทุนพรรคสีน้ำเงิน
ครับ
ที่ได้ประโยชน์
ฮะ
พี่ก๊อฟเรื่องนี้ที่เขาบอกว่าและปัญหาเรื่องเช่าระบบและก็ซอฟต์แวร์เนี่ย
ครับ
เท่าที่มีคนบอกผมในกระทรวงศึกษาบอกผม
ครับ
ยังส่งมอบไม่ได้
อืม
เป็นปัญหาต้องตรวจสอบกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่ออาจารย์แหม่ม
ครับ
นะนฤมลภิญโญสิริวัฒน์เข้าไปแล้วช่วยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
ครับ ใช่ครับ
นะช่วยตรวจสอบแล้วเอามานะครับผมรู้ด้วยนายทุนเนี่ยเป็นใคร
อืม อ่าเรื่องร้องเรียนเยอะนะครับกระทรวงศึกษาในช่วงที่ผ่านมา
นะ ร้องเรียนเยอะทีเดียวนะครับ